โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาสอนสมัคร Xbox ภายใน 5 นาทีนะฮะ อย่างแรกนะให้กดตรงนี้นะฮะนี่ไอ้สีเขียวๆนี้กดเข้าไปครับ แล้วก็รอนะฮะ อันนี้ทำสำหรับปี 2025 นะฮะ นี่ขึ้นไหมครับแล้วกดสีเขียวนี่ ลงชื่อเข้าใช้ กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นมาโคตรงนี้ให้กดคำว่าสร้างบัญชี แล้วกดว่าสำหรับตัวฉันเองนะฮะ แล้วก็พิมพ์เขียนมั่วๆไปเลยนะฮะ กดมั่วๆไปเลย วันก็กดมั่วๆ เดือนก็กดมั่วๆ แต่ปีเนี่ยต้องปี 1999 หรือว่าปี 2000 นะฮะ ผมจะเอาเป็นปี 2000 นะ แต่ขอให้เป็นแบบอายุ 18 20 ขึ้นไปนะ อันนี้คือป้อนอีเมลนะ ให้พิมพ์ชื่อแบบมั่วๆไปเลยนะ แต่ห้ามกดไอ้ตรงที่มันขึ้นตรงแป้นพิมพ์นะ แล้วก็ต้องอีกอย่างก็ต้องใส่อันนี้ ถ้าไม่ใส่มันน่าจะไม่ได้นะ นี่นะ คัดลอกไปใส่เลยนะ แล้วก็กดถัดไปนะฮะ แล้วนี่นะฮะ สร้างรหัสผ่านก็พิมพ์มั่วๆเลย แล้วก็ต้องมีตัวเลขด้วย กดถัดไป ชื่อก็มั่วๆไปเลยนะฮะ นามสกุลก็มั่วๆ แล้วกดถัดไปครับ ช่วยเราปราบหุ่นยนต์สำหรับใครเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ รอก่อน อันนี้จะไม่ใช่ 5 นาทีแล้วมั้งเนี่ย 1 นาทีมั้ง สำหรับใครเนี่ย ที่กดคำว่าแก้ไขปริศนาเนี่ย แต่ถ้ามันยากเนี่ย ให้คนกดไอ้ตรง3ขีดฮะ ให้คนกด3ขีดแล้วกดเปิดไหมครับ แล้วกดเข้าไหมครับ แล้วกดที่เดิมฮะ มันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะ นี่ สำหรับใครง่ายก็เหมือนผมก็กดไปฮะ แล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ นี่นะเสร็จสิ้น โอ้ย 2 นาทีเอง นี่มันจะเปิดให้เปิดด้วยไหมครับ อันไหน สำหรับผมมี2ไหมครับกดไหมครับที่คุณมี1อันนะฮะ หรือว่าไอตัวเกมที่คุณเข้าไหมครับ ล่าสุดนะ นี่มันจะโหลด นี่ มันขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้นะทุกคน ให้เลือกชื่อฮะ อันนี้คือให้เลือกชื่อ เลือกหน้าปกอะไรก็เลือกไปเลยนะ หน้าปกไหนดี หน้าปกไม่โหลด หน้าปกมันไม่โหลดนะของผม ก็เลือกไปเลยนะ ถึงผมโหลดมาแล้ว ถึงทำแล้วผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะฮะ ไอ้รหัสตัวนี้ แล้วก็เลือกด้านล่างได้นะ ถ้าไม่ได้เนี่ย สมมติดู เดี๋ยวสมมติดู จึ๊บลบ สมมุติเนี่ย ว่าชื่อคุณจะตั้งแบบเนี้ย เนี่ยแล้วมันไม่ได้ แปลว่าเนี่ย มีคนใช้ชื่อนี้ไปแล้ว ก็ถ้าคุณแบบหาชื่อตัวเองไม่ได้ก็ให้กดไอตัวด้านล่าง ถ้าคุณจะเล่นกับเพื่อนก็หาชื่อที่มันง่ายสุดนะ นี่มันก็จะมีให้นะ เรากดคำว่าเริ่มกันเลยนะสีเขียว รอก่อนครับ รอก่อน ส่วนสำหรับการที่สมัคร Xbox ล่าสุดอันนี้คือสามารถเล่นกับเพื่อนได้อะแล้วกดเริ่มกันเลยอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็รอโหลดนะฮะ ไม่รู้คลิปนี้จะมีชื่อผม เอ้ยจะมีเสียงผมไหม นี่นะฮะ ถ้าเราแบบสมัครเสร็จแล้วเนี่ย จะชื่อบนหัวเราจะเป็นชื่อที่เราตั้งเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเล่นเซิร์ฟเวอร์แบบเซิร์ฟเวอร์กับคนอื่นเดอะเฮลอะไรก็ไม่รู้นะนี่ไม่ใช่เดอะเฮลก็กด play ตรงนี้ได้เลยนะสำหรับล่าสุดเนี่ย แต่ของผมไม่ใช่ล่าสุดผมเล่นอีกแบบหนึ่งฮะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยกด subscribe แล้วก็ติ๊กกระดิ่งให้ผมหน่อยก็จะดีมากนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอเค มัน5 นาทีพอดีเลย โอเคครับบ๊ายบาย